างนะคะ คล้ายคลึงกันค่ะกับเรื่องก่อนหน้า เพราะว่าเป็นปัญหาเรื่องการบุกรุกที่ป่าสาธารณประโยชน์นะคะ มีการไปตรวจสอบกันนะคะสำหรับบริเวณโคกดอนดู่ค่ะที่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามพบว่ามีชาวบ้านประมาณ 15 รายค่ะ ที่ไปบุกรุกพื้นที่สาธารณะนะคะ จึงมีการออกคำสั่งให้ได้ออกจากพื้นที่ของรัฐซะ แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางรายนะที่ดื้อแพ่งไม่ยอมออกจากพื้นที่ แล้วแถมใช้เวลาที่รอคำสั่งนะคะ เพิกถอนที่ดินเนี้ยเอาไปแผ้วถางป่าแล้วก็ไม่ยอมรับคำตัดสินหรือว่าผลสอบจากผู้ตรวจการแผ่นดินเสียด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ที่ตรงนี้ ใน
พระรักพงศ์อิสิยาโน รักษาการเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์โคกดอนดู หมู่ 12 ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม
เป็นการบุกรุก
นำทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้ ลงพื้นที่ตรวจสอบแปลงโฉนดที่ดินนส3เลขที่ 175 ที่ยังมีการตัดไม้ปรับสภาพพื้นที่ให้เตียนโล่ง บริเวณเขตป่าสาธารณะโคกดอนดู ด้านฝั่งทิศตะวันตก ให้มีสภาพคล้ายที่ทำกินทั่วไป เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา นี่คือเหตุผลที่พระรักพงศ์ต้องทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเร็ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งให้ราษฎร 14 ราย ที่บุกรุกที่สาธารณะแปลงโคกดอนดู ออกจากที่ดินของรัฐ เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวม ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2556 แต่ยังคงเหลือเพียงแปลงโฉนดที่ดินนท3เลขที่ 175 ที่รอคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์จากกรมที่ดิน เพราะเชื่อว่าออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทับที่ป่าสาธารณะโคกดอนดู
คณะกรรมการตรวจสอบจังหวัดมหาสารคามเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้เพิกถอนนส3ก175ของนางพัทิกาสัจจพิรม เดี๋ยวนี้อยู่ในระหว่างการ เพิกถอนของอธิบดี คำสั่งเพิกถอนเป็นหน้าที่ของอธิบดีหรือรองอธิบดีในหนังสืออันนี้ อาจารย์อ้างถึงหนังสือผู้จัดการแผ่นดินส่งมาหาพระอาจารย์ ในหนังสืออ้างว่า แจ้งมาว่ามันเป็นหน้าที่ของอธิบดี กรมที่ดินหรือรองอธิบดีเป็นผู้ดำเนินการเดี๋ยวนี้รออยู่ ปีนี้ปี58พระอาจารย์ได้ไปยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้เร่งรัดการเพิกถอนนส3ก
ดร.โชคชัยเดชอมรพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้สั่งการตรวจสอบปัญหารุกที่ป่าสาธารณะโคกดอนดูอย่างละเอียดและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอีกครั้ง รวมถึงพื้นที่ป่าสาธารณะในจังหวัดที่ยังพบมีปัญหารุกล้ำที่สาธารณะ
นะครับ ผมเองเนี่ยก็จะเร่งรัดเวลาในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับ ถ้าเป็นข้อเท็จจริงปรากฏออกมาว่าตรงนั้นเป็นที่สาธารณะนะครับ การดำเนินการก็ต้องดำเนินการในเรื่องของการบุกรุกที่สาธารณะอยู่แล้ว นะครับ แต่ถ้าสมมติออกมาว่าที่ดินตรงนั้น จะใช่หรือไม่ใช่สมมติมันไม่ใช่อย่างเงี้ยแต่มีบางคนอาจจะคิดว่าใช่หรืออะไรก็มีสิทธิ์ที่จะนำเรื่องเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการทางด้านกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว นะครับแต่สำหรับเราเนี่ยผมต้องขอเรียนว่า เราพิสูจน์ออกมาถ้าเป็นที่ดินสาธารณะเนี่ยเราดำเนินการอยู่แล้วละครับไม่มีการที่จะละเว้นนะแล้วว่าที่สำคัญที่สุดก็คือหลวงพ่อท่านลองมาหลายที่ ซึ่งเคยมีมาอยู่ผมก็จะถือโอกาสนี้ทำการสังคายนาทั้งหมดตามที่ท่านบอกท่านต้องการก็ต้องการ
ที่สาธารณะแปลงโคกดอนดูสาธารณประโยชน์กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศห่วงห้ามไว้เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2457 มีเนื้อที่ 1,600 ไร่แปลงที่ 32 และได้ออกเป็นหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2525 ประเภทพลเมืองใช้ร่วมกัน และมีมติจากคณะกรรมการหมู่บ้านให้พื้นที่ป่าสาธารณะโคกดอนดูเป็นที่พักสงฆ์เพื่อทำนุบำรุงศาสนาปี 2549 พระรักษ์พงษ์อิติยาโนได้มาจำพรรษาที่ป่าสาธารณะโคกดอนดูเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและคอยเฝ้ารักษาป่าร่วมกับชุมชนตลอดที่จำพรรษาณที่พักสงฆ์โคกดอนดูแห่งนี้ เท่าที่ปรากฏจึงเห็นความผูกพันของคนกับป่า นาวินวงศ์สุริยาไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะตามข้อมูลของกระบวนการทางกฎหมายในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าปัญหาเรื่องข้อพิพาทที่ดินเนี่ยเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะที่มีการร้องเรียนกันเข้ามามากที่สุดเลยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาก็ต้องทำงานกันหนักหน่อยละค่ะเรื่องนี้ ป้ายต่อไป